ทำไมเขาโหดขนาดนี้เนี่ย
อืม
คือมีประชาชนคนหนึ่งเขาขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเจอตำรวจเรียกตรวจทีนี้ประชาชนคนนี้เขาก็บอกว่าแค่ผมขอดูบัตรอะว่าคุณเป็นตำรวจจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นอาสาแค่นี้ทำไมตำรวจต้องโมโหทำไมตำรวจต้องโกรธถึงขั้นเอากระบองมาวัดกันจนน่วมด้วยลองไปดูคลิปนะคะ
ฮะ
ที่ภาษีมันขาด4 กรกฎาคม
ถูกต้องยอมรับว่าขาดทำไมพี่
ก็ผมจะยึดไปตรวจสอบเนี่ยคุณมันขาดเสียภาษี
จะยึดได้ไงพี่ผมไม่ใช่ด่านพี่
ไม่ใช่ด่านผมตรวจเจอเห็นก็ว่าผิดขับรถหมอบขับมาเนี่ย
นี่ค่ะคลิปแรกเนี่ยเป็นคลิปที่ตำรวจเรียกตรวจ
โอ้ ครับ
ทำนองว่ารถคุณมันขาดพรบผมจะยึดรถไปตรวจ
อืม
คลิปที่2เนี่ยค่ะคือคลิปที่หลังจากที่เรียกตรวจริมถนนแล้วนี่เดินเหมือนกับตีกันไปก็ตีกันมาจากริมถนนไปกลางถนนจากกลางถนนข้ามไปเกาะกลางจากเกาะกลางนู้นเกือบเข้าร้านขายของเขาฝั่งนู้นแล้วค่ะ
อุ้ยเสียวจะรถจะชนนะเนี่ย
อ๋อแล้วมันมีจังหวะที่คือคุณตำรวจเนี่ยเขาก็ถือกระบองไว้ในมือขวาแล้วมันจะมีจังหวะหนึ่งที่เห็นชัดเลยเขาบอกว่า
ฮะ
ตำรวจเตะตัดขาเขาจังหวะนี้คุณผู้ชม
ใช่ตอนเนี้ยนี่
นี่จนเขาล้มแล้วก็มีการลงไปเหมือนกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นแถวๆนิคมพัฒนาจังหวัดระยองค่ะเจ้าของคลิปบอกว่าผมแค่ขอพี่ตำรวจดูบัตรแค่นี้ว่าเขาเป็นตำรวจจริงหรือเปล่าทำไมต้องโหดขนาดนี้
เดี๋ยว ชุดเต็มขนาดนี้ยังจะขอดูบัตรเขาอีกเหรอ
เอาเขาบอกว่ายังไงก็ต้องขอดูก่อนไงเผื่อแบบใช่ไม่ใช่ยังไงเขาบอกผมแค่ขอดูอ่ะพี่ก็แค่ให้ดูไม่ได้หรอทำไมต้องควักกระบอกออกมาแล้วเตะตัดขากันแบบนี้แต่ย้ำคุณผู้ชมแบบนี้เวลามีคลิปอะไรอย่างเงี้ยออกมาอย่าเพิ่งออกตัวแรง
อ้าว ครับ อ่า
ฟังความสองข้างก่อน
ใช่
เดี๋ยวจะเบรกเอียดไม่ทัน
ครับ
อ่ะไปคุยกับฝั่งตำรวจก่อนดีไหมคะเราเนี่ยไปตรวจสอบที่พันตำรวจโทยมพรหมศาสตร์สารวัตรสอบสวนสภ.นิคมพัฒนาถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นอุ้ยเขาบอกว่าหนังคนละม้วนเลยนะ
ยังไงอ่ะ
อ่ะฝั่งตำรวจเล่าแบบนี้ค่ะ
ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น 18 ตุลาคมนะคะที่ซอย 13 ตำบลมะขามคู่อำเภอนิคมพัฒนาที่ระยอง ตำรวจในคลิปเนี่ยคือดาบตำรวจสิทธิชัยสะอาวาสวัย 45 ปีกำลังปฏิบัติหน้าที่ตรวจร้านขายทองอยู่สักพักได้ยินเสียงเครื่องมอเตอร์ไซค์เห็นมาแต่ไกลเลยคู่กรณีในคลิปนี้คือนายทองหยดภูมิจิตอายุ 41 ปี
ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์คาวาซากิสีเขียวลักษณะแต่งซิ่ง
อืม
แล้วขี่ผาดโผนคือนอนหมอบมาเลย
โอ
หมอ้บมาแต่ไกลเลยคุณตำรวจก็เลยส่งสัญญาณเรียกบอกอ่ะมาหมอบตรงนี้มาคุยกันหน่อย แต่นายทองหยดขี่รถหลบหนีค่ะตำรวจก็เลยขี่รถไล่ตามจนทันแล้วก็ขอตรวจสอบใบขับขี่เอ่ยทะเบียนรถเอ่ยพรบเอ่ยแต่นายทองหยดไม่มีเอกสารอะไรให้ตำรวจดูเลยแถมตำรวจอันนี้ตำรวจบอกนะ
โอ้ ครับ
ทองหยดเหมือนเมาด้วย ตำรวจบอกแบบนี้แล้วก็นายทองหยดเนี่ยหยิบโทรศัพท์ออกมาถ่ายคลิปแล้วก็ด่าตำรวจตำรวจก็พยายามที่จะจับตัวแล้วก็เลยเป็นการกอดรัดฟัดเหวี่ยงอย่างที่เห็นในคลิปนี้ค่ะ
อืม
แล้วจังหวะนั้นก็มีการเรียกรถสายตรวจมาเป็นกำลังเสริม
ครับ
จังหวะเผลอนายทองหยดก็วิ่งหลบหนีไปนะคะ ตำรวจก็เลยสามารถเอารถนายทองหยดเนี่ยไปตรวจสอบที่โรงพักได้ทีนี้ในคลิปที่นายทองหยดลงไว้เนี่ยเขาบอกว่าอุ้ยเนี่ยผมโดนตำรวจใช้กระบองซัดจนน่วมเป็นแผลแบบ บอบช้ำไปหมดเลย
เออไอ้หลังเตะตัดขาหรือเปล่าหรือยังไง
ใช่ใช่เขาบอกเขาโดนกระบองซัดจนเขาน่วมฟกช้ำไปหมดเลยเราก็ถามเหมือนกันว่าเอาแล้วเรื่องนี้ตกลงดาบตำรวจอะเอาเนี่ยภาพเนี้ยเขาบอกผมโดนทำร้ายเขาบอกว่าแบบเอ๊ะแล้วจริงหรือเปล่าตำรวจใช้กระบองตีเขาจริงหรือเปล่า
อ๋อ ครับ
ตำรวจบอกว่าโอ๊ยตีเตออะไรล่ะดูแผลดีๆนี่มันแผลถลอกชัดๆตำรวจบอกนะ
ครับ
ทองหยดอะขี่รถพลิกคว่ำมาก่อนเพราะเมาเหล้า
อ๋อ
แล้วตำรวจไม่ได้อ้างเพราะมีพยานหลักฐานจากชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์และมีกล้องวงจรปิดด้วยค่ะ
<laughs>
ไม่รู้จะดิ้นไปทางไหนเลย
เออ
สุดท้าย 20 ตุลาคมนายทองหยดมามอบตัวแล้วนะคะ
ครับ
ตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาขี่จักรยานยนต์ไม่นึกถึงความปลอดภัยของผู้อื่นต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ดูหมิ่นเจ้าหน้าที่ด้วย
เนี่ย ไอ้ ไอ้อันหลังเนี่ยจะหนัก ไอ้อันหลังเนี่ยจะหนักต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนัก
ดูหมิ่นต่อสู้ขัด